หาไฟก่อนเด้อจ้าหาไฟแช็กก่อน เอาไปไว้ไหนล่ะพ่อใหญ่ ไฟแช็กหายพ่อใหญ่ ไหว้พระน้ำกันจ้ะเพื่อนๆไหว้พระด้วยกันนะคะวันนี้วันได้ดิ พี่น้องตู้ปลาเด้มิตรน้ำบ่ได้ใส่ปลาไปมันเลยเหลียว ไปไหนแล้วล่ะไฟแช็กค่อยได้แล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนม กุ้ยช่ายนะคะเนาะ ก็มีเหล้ายาปลาปิ้ง เหล้ายา พอเห็นมันเลยสว่างไปหมด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะได้แล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนม กุ้ยช่ายนะคะเนาะ ก็มีเหล้ายาปลาปิ้ง เหล้ายาเดี๋ยวพี่น้องสิเห็น ความงามโผด นั่งอันบันไดกสีทาวะลาได้อพี่น้อง ก็สิกุศลไปน้ำเพลินเนาะอยู่ที่ทำงานกับพี่น้องอยู่ที่ทำงาน ก็ได้ดิ พี่น้องตู้ปลาเด้มิตรน้ำบ่ได้ใส่ปลาไปมันเลยเหลียว ตอนนี้บ่ขอหยังจ้าขอให้ผ่านคลิปเลี้ยวคลิปสตรีมได้จ้า จ้า ตอนนี้บ่ขอหยังจ้าขอให้ผ่านคลิปเลี้ยวคลิปสตรีมได้จ้า หาไฟก่อนเด้อจ้าหาไฟแช็กก่อน เอาไปไว้ไหนล่ะพ่อใหญ่ ไฟแช็กหายพ่อใหญ่พอเห็นมันเลยสว่างไปหมด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะกินแล้วก็ไหวกับลูกพี่ค่ะไหวก็ ลูกพี่ เพิ่นให้มาเตรียมของไหวก็ไหวน้ำเพิ่นนี่ล่ะเขาก็สิได้บุญไฟแช็กไปกินไว้ไหนเนาะ ได้ดิ พี่น้องตู้ปลาเด้มิตรน้ำบ่ได้ใส่ปลาไปมันเลยเหลียว ไฟแช็กหายพี่น้อง ก็ที่จุดมองได้แล้วกันนี่ ไม่ใช่เหีย ศาสตร์จีนค่ะ เดี๋ยวพี่น้องสิเห็น ความงามโผด นั่งอันบันไดกสีทาวะลาได้อพี่น้อง ก็สิ ศาสตร์จีนค่ะ ได้แล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนม กุ้ยช่ายนะคะเนาะ ก็มีเหล้ายาปลาปิ้ง เหล้ายา ไฟแช็กหายพี่น้อง ไปที่จุดมองได้แล้วก็นี่ ไม่ใช่เหีย ไหว้พระน้ำกันจ้ะเพื่อนๆไหว้พระด้วยกันนะคะวันนี้วัน ไหว้พระน้ำกันจ้ะเพื่อนๆไหว้พระด้วยกันนะคะวันนี้วันไฟแช็กไปถึงไม่ใส่เนาะ ไหว้ เป็นคนอีสานก็ไหว้เป็นเด้อพี่น้อง ไฟแช็กไปถึงไม่ใส่เนาะ ไหว้ เป็นคนอีสานก็ไหว้เป็นเด้อพี่น้อง ทาล้านี่ล่ะ เมื่อเสียวให้เบิ่ง ที่ทำงานนะจ้านี่ไหว้ที่ทำงาน ไหว้ขอพรที่ทำงานนะคะ ไหว้พระน้ำกันจ้ะเพื่อนๆไหว้พระด้วยกันนะคะวันนี้วัน ได้แล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนม กุ้ยช่ายนะคะเนาะ ก็มีเหล้ายาปลาปิ้ง เหล้ายา ไหว้ เป็นคนอีสานก็ไหว้เป็นเด้อพี่น้อง ได้แล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนม กุ้ยช่ายนะคะเนาะ ก็มีเหล้ายาปลาปิ้ง เหล้ายา ไฟแช็กหายพี่น้อง ไปที่จุดมองได้แล้วก็นี่ ไม่ใช่เหียก็เห็นมันเล็กสว่างไปหมด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะก็เห็นมันเล็กสว่างไปหมด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ไหว้ เป็นคนอีสานก็ไหว้เป็นเด้อพี่น้อง ไฟแช็กหายพี่น้อง ไปที่จุดมองได้แล้วก็นี่ ไม่ใช่เหียไฟแช็กไปถึงไม่ใส่เนาะ หมดแล้วจ้ะ ของไหว้น้ำกันโอ้ยหนากระเพาะในล่างมาพี่น้องเอ้ยมาไหว้พระไหว้เจ้าก่อน ไหว้พระขอพรกันนะคะ อ่า ปลาก็บ่มีดอก ปลามาเลี้ยงก็ตายหมดพี่น้องปลาก็ได้ นี่ตู้ปลา หาไฟก่อนเด้อจ้าหาไฟแช็กก่อน เอาไปไว้ไหนล่ะพ่อใหญ่ ไฟแช็กหายไปไหน สวัสดี วันศาสตร์จีนนะคะทุกคน สวัสดีไหว้พระกันจ้า ไหว้พระน้ำกันจ้ะเพื่อนๆไหว้พระด้วยกันนะคะวันนี้วัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผม มาไหว้พระไหว้เจ้าเบิ่ง มีไก่ มีหนมเทียนหนมตา ตอนนี้บ่ขอหยังจ้าขอให้ผ่านคลิปเลี้ยวคลิปสตรีมด้วยจ้า ไหว้ เป็นคนอีสานก็ไหว้เป็นเด้อพี่น้อง ศาสตร์จีนค่ะ ได้ดิ พี่น้องตู้ปลาเด้มิตรน้ำบ่ได้ใส่ปลาไปมันเลยเหลียวไหว้พระขอพรกันนะคะ พอเห็นมันเลยสว่างไปหมด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ไฟเสียหายพี่น้อง ไปที่จุดมองได้แล้วกันนี่ ไม่เหีย ไหว เป็นคนอีสานก็ไหวเป็นเด้อพี่น้อง สาธุเด้อขอให้ลูก ขอให้ผู้ข้า ผ่านคลิปเลี้ยวคลิปสตรีมเด้อจ้า ตอนนี้บ่ขอหยังจ้าขอให้ผ่านคลิปเลี้ยวคลิปสตรีมเด้อจ้า ศาสตร์จีนค่ะ หาไฟก่อนเด้อจ้าหาไฟแช็กก่อน เอาไปไว้ไหนล่ะพ่อใหญ่ ไฟแช็กหายไปไหน กลับมาคุยกับพี่กับน้องมื้อนี้ก็สิ เข้าไปหาพี่น้องรู้จักสิ เอาพี่น้องคุยกับพี่น้องไกลๆก่อนเพราะว่าหนาบ่ได้ลาหาล้านี่ล่ะ เมื่อเสียให้เบิ่ง ที่ทำงานนะจ้านี่ไหวที่ทำงาน ไหว้ขอพรที่ทำงานนะคะแค่ไปกินไม่ใส่เนาะ ไหว้พระนำกันจ้ะเพื่อนๆไหว้พระด้วยกันนะคะวันนี้วันหมดแล้วจ้ะ ของไหว้นำกันโอ้ยหนากระเพาะในล่างบอกพี่น้องเอ้ยมาไหว้พระไหว้เจ้าก่อน กลับมาคุยกับพี่กับน้องมื้อนี้ก็สิ เข้าไปหาพี่น้องรู้จักสิ น้องพี่น้องคุยกับพี่น้องไกลๆก่อนเพราะว่าหนาบ่ได้ล่าง ไปไหนแล้วล่ะไฟแช็กค่อยหมดแล้วจ้ะ ของไหว้นำกันโอ้ยหนากระเพาะในล่างบอกพี่น้องเอ้ย